วงจรปิดบันทึกทุกวินาทีที่เกิดเหตุเอาไว้ได้ จะเห็นว่าฝั่งคนก่อเหตุซึ่งเป็นสามีของผู้ใหญ่บ้าน ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดที่มุมขวาของจอ แล้วคุณผู้ชมดูนะฮะเหน็บปืนมาครับ แล้วก็ยิงใส่ผู้ที่เสียชีวิต
ตั้งใจมายิงนะเนี่ย
ตั้งใจยิงจังๆเลยนะครับ
อืม
ที่อยุธยากลางศาลาอเนกประสงค์เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เดินตามแล้วก็ไปยิงซ้ำก่อนที่พ่อตาของผู้ก่อเหตุกำนันแล้วก็คนที่อยู่ที่ศาลามาช่วยกันจับตัวคนที่ก่อเหตุ แล้วก็แย่งอาวุธปืนออกมาได้ ฝั่งของคนเจ็บเสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ เมียของคนที่ก่อเหตุครับ ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านเล่าให้ฟังบอกว่า สามีทำงานเป็นคนขับรถตู้รับส่งพนักงาน ยอมรับนะครับปมเหตุมันน่าจะมาจากความหึงหวง สามีหวาดระแวงว่าตัวผู้ใหญ่บ้านมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งภรรยายืนยันว่าไม่ใช่เรื่องจริงครับ ส่วนตัวของนายอดิศักดิ์เขาบอกว่าเขาสังเกตดูพฤติกรรมภรรยาตัวเองมาประมาณ 1 เดือนแล้ว
ค่ะ
เห็นว่าไปโพสต์ภาพโพสต์คลิป TikTok คู่กับตัวผู้ตาย
อืม
คุยโทรศัพท์กันทุกคืน ก่อนเกิดเหตุเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ผ่าน เห็นเมียตัวเองกับผู้ตายยืนแจกของแบบใกล้ชิดสนิทสนมกัน
ก็เลยหึง
ก็เลยหึงครับ ขี่มอเตอร์ไซค์กลับไปเอาปืนที่บ้านมาก่อเหตุ